สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Aether Gazer กันอีกครั้งนะครับผมมา ก็นะครับผมก็เปิดฉากมาขอตีบอสกันก่อนนะครับผม ก็ ทีมนี้เป็นทีมที่กากนิดนึงนะ เพราะว่าผม ไม่รู้ว่ามันสามารถแบ่งเป็น2ทีม มันต้อง แบ่งเป็น 2 ทีม
I'm a little nervous, but I'll do my best.
โอ้โห ถ้าเกิดรู้งี้นะ
Oh.
ถ้ารู้มันต้องว่ามันแบ่งเป็น2 ทีมนี่ผมแบบว่า
Totally not in the mood for this.
โอ้ยโห
Let's get this over with.
นัวมาก
Take my sword.
เพราะ
I will beat you. Keep on the offensive.
โอ้ โอ้ย
This is boring. Why don't you just come together?
Type zero, fire! Ver, catch this. Okay, I got it!
Of course a sword can be used like this!
โอ้ ปิวเลย
<sighs> Honestly, I am totally not in the mood for this. Let's get this over with.
Now's our chance. Let's use it. Take my sword.
โอกาสเรามาถึงครับผมใช้ไปให้หมด
Ver, catch this. Okay, I got it.
บึมเขาให้
This is boring. Why don't you just come together?
ผมเพิ่งรู้วันนี้นี่เองว่าเกมนี้มันมีระดับ SS ด้วยนะ
Of course, a sword can be used like this.
สรุปก็คือถ้าเกิดอยากให้ เก่ง
I'll heal all your wounds.
อยากให้ตัวเราเก่งก็ต้องไอ้นี่ครับผม เปิดกระจับปองซ้ำๆมาให้ได้ครับผม
Did you hear the waves?
นะ
Not bad.
โอ้ผมลืมไปมันมีเฟส2ด้วยนะ
Ver, catch this. Okay, I got it!
Phew! Candle's great.
Keep on the offensive.
Better get real
เปิด ฉากมาก็โนโนแล้วครับผม
or get stabbed. Phew!
โอ้
Handles great.
อึ๊บ เอ้ยชึก
That's more like it. Here I come.
อือฮึ
Type 0, fire! Ver, catch this.
อือฮึ
I got it!
อ้าวชนะแล้วเหรอเอาเปล่า นึกว่าชนะแล้วครับผม
Keep on the offensive!
ผมก็ไม่ได้มอง
I will beat you.
Phew! Handles great.
อือฮึ
Careful. Getting stabbed hurts.
อือฮึ
Oh, come on.
So worthless.
Haven't you had enough? Eat blade!
Take my sword. Keep on the offensive. Here it comes. <laughs> Type 0, fire! Ver, catch this. Okay, I got it!
สู้นานนะ ทีมกากครับผม แต่จะตายแล้ว เรียบร้อยร่วง
Sweet! <laughs> A beautiful victory! I did pretty good, didn't I?
อือหือ น้องทำได้ดีมากครับผม อืม ก็ครับผม ค่อยว่ากันเนาะ ก็ทีมผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเล่นแมปนี้หน่อย มาดูกันครับผม นี่ครับผมทีมผม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีท่าประสานด้วยนะ จริงๆแล้วมัน ต้องบอกว่าผมไม่ได้คิดดีกว่า ผมไม่ได้ปั้นตัวประสานมาครับผม ผมจงใจปั้นแค่ตัวระดับ S A เอ้ย ระดับ S เฉยๆอ่ะ แล้ว3ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเปิดกาชาปองมาได้
You
ข้าม ค่อย เรื่องนี้ค่อยมาคุยกันเนาะ
Shinri, unsheathing.
ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ก็คือนั่นแหละ จริงๆแล้วมันมี
Yeah.
ต้องเอาตัวแบบว่าเอาตัวระดับ A เกรด A กับเกรด S มารวมกันนะ ถึงจะมีท่าประสาน แล้วผมก็ดันแบบว่า
Chessboard is unpredictable.
ไม่ได้คิดอ่ะ <chuckles> เห็นตัวดาบใหญ่ดีไหม ผมเห็นไอ้หมอนี่แล้วคิดถึง
I still have confusion in my mind, but victory shall be my guide.
ปู่ทรง ครับผม เนี่ยตรงกลางเนี่ย เห็นแล้วคิดถึงปู่ทรงครับผม โอ้ เลือด เออไม่ใช่ ไอเกรดเต็มพอดี โอเคครับผม มาทำไอ้นี่กันดีกว่า เป้าหมายของคลิปนี้เนาะ ผมก็ตั้งมาไว้แล้วว่า อันนี้ จะหุ่นยนต์หรือเครื่องจะคนครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปลุยตรงนั้นครับผม นี่มันมีตรงนี้ คือตอนที่คลิปที่แล้วอ่ะ ถ้าใครได้ดูนะ มันหลุดไปใช่ไหมเนี่ย จริงๆแล้วผมต้องมีมาแปลตรงนี้ด้วยนะ
The behemoth's life signs are weakening and the Bane energy levels are rapidly decreasing. Okay,
ก็คือ
the target has been eliminated.
ครับผมก็คือพลังได้ลดลงไปอย่างรวดเร็วนะ ก็เป็นผลว่าอันนี้ศัตรูได้ถูกกำจัดไปแล้ว
<sighs> We did it!
งดงาม เราทำได้แล้วครับผม
<sighs> Thank goodness.
อ่าฮะ ขอบคุณพระเจ้าครับผม
Nice! Now we can go back and pick up our vacations where we left off.
ครับผม จบงานแล้วกลับไปพัก ผ่อนกันดีกว่า
Good work. It was a difficult mission on short notice, but thankfully everything went smoothly in the end.
มันเป็นภารกิจเร่งด่วนเนาะ แล้วขอบใจมากนะทุกคน เพราะว่าแบบมันเป็นภารกิจเร่งด่วนอะไม่มีเวลามาให้เตรียมตัว แต่ทุกคนจบทำได้ดีมาก
Poseidon, thanks for saving the day. We owe the success of the mission to you.
ครับผมก็ต้องขอบใจโพไซดอนครับผม เธอมาได้ถูกเวลาพอดี คือภารกิจครั้งนี้สำเร็จได้เพราะโพไซดอนเลยอะ
Come on, I'm just happy that everyone's okay.
โพไซดอนบอกโอ้บ้าน่าฉันแค่ดีใจแค่ เอ้ย ขอแค่ทุกคนดีใจก็ พอแล้ว
Be sure to use the time you have left to get some good rest in.
อือฮึ
That concludes the operation. Well done, everyone.
อ่าฮะ ก็ครับผม ก็นั่นแหละ ภารกิจ Mission Success ครับผม กลับไปพักผ่อนได้ อ่าฮะ ก็ห้องปฏิบัติการครับผม เดี๋ยวก่อน Common Room นี่มันไม่ใช่เดี๋ยวห้องพักผ่อน After cutting off the communication, Border turned her gaze to the figure who had been standing in the doorway behind her for a good while. ก็คือหลังจากที่คุยกันเสร็จใช่ไหมน้องก็มองใครที่ยืนอยู่ตรงประตูอยู่สักพักหนึ่งเลยครับผม มองใครก็ไม่รู้
How long have you been spying from back there?
มายืนอยู่ตรงนั้นนานขนาดไหนแล้วเนี่ย อ๋อ
Since you guys discovered that behemoth, more or less.
ซูชูครับผม ก็ตอนตั้งแต่ที่เจอไอ้บาฮิมัฟแล้วครับผม
Now that's mean. While the temporary commander and the rookies were frantically rushing around, their leader was enjoying the show from the shadows.
ครับผมก็ แหมอันนี้นะเสียมารยาทมากเลยเนาะคือพวกเราแบบว่าลุ้นมากกับภารกิจเนาะแถมยังเป็นภารกิจของเด็กรุ่นใหม่ซะด้วยแต่น้อง ชูกับแบบไม่เข้ามาช่วยนะเออยืนมองเฉยๆ enjoy the show ครับ ผม
I didn't want to say anything, lest I disrupt your battle.
อ๋อ
Besides, didn't everything wrap up nicely in the end?
อาครับผมน้อง น้องก็บอกว่าเขาไม่อยากมารบกวนครับผมและอีกอย่างหนึ่งภารกิจก็จบได้สวยไม่ใช่เหรอ อืม ก็น้องเขาก็เดินเข้ามานั่ง ครับผม
You go ahead, Balder. Good job today.
เออนั่นแหละ ทำได้ดี มากครับผมวันนี้
All right, all right. Understood.
ครับผมก็ ถูกปล่อยตัวครับผมไปพักผ่อนได้ อืม อืม อะฮะ
The battle is finished, Admin. Still reveling in the fight?
อะฮะ ก็นะ เหมือนรู้กันน่ะยิ้มอะฮะก็คือนั่นนะน้องเขาก็ ถามเราก็นี่ยังอารมณ์ค้างอยู่กับการต่อสู้เรื่องไงภารกิจจบแล้วนะเออ
It's normal to feel a little nervous on your first mission.
เออก็ไม่แปลกหรอกนะนี่มันเป็นภารกิจแรกนี่เนาะตื่นเต้นไม่มีปัญหาเนาะเป็นเรื่องปกติ อะฮะ Ton of time better when it's actually อ๋อครับผมก็คือตัวเรานี่นะเจอเหตุการณ์อย่างงี้มานับไม่ครั้งไม่ถ้วนแล้วครับผมในห้องฝึกฝนเนาะแต่นี่มาเป็นสถานการณ์จริงครับผมมันไม่เหมือนกันเลยครับผม
You were afraid that Vere and the others could get hurt.
อืมก็กลัวว่าคนอื่นจะถูกเอ๊ยกลัวว่าคนอื่นจะบาดเจ็บเนาะ อะฮะ
We feel joy and sadness and have our likes and dislikes just like anyone else. But we aren't just humans who happen to have the ability to fight off disaster.
อะฮะ อะฮะก็คือ ความรู้สึกเราก็มีความรู้สึกเหมือนคนอื่นนั่นแหละนะแต่ว่า พวกเราไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดานะ เรามีความสามารถในการต่อสู้กับภัยพิบัติครั้งนี้
On the contrary, we're simply detection programs that possess emotions similar to humans, but solely as a means of counteracting the Visbane mutation.
อืม อ้อน้องก็บอกว่าเราน่ะก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไอ้นี่ครับผม AI ที่มี AI ที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์มีไว้Antivirus ที่เป็น Antivirus ที่ไว้จัดการ Wisborn ครับผม
Some of us have been around for hundreds of years,
อ๋อ
yet we don't look a day older than when we first awoke.
อืม
Some want to truly integrate into human society, but ultimately give up because the differences are too great.
อ่าฮะบางคนในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะก็อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเนาะเออบางคนก็แบบว่า ผสมปนเปเข้าไป กับไอ้นี่ สังคมมนุษย์แต่ว่าความแตกต่างมันต่างกันเกินไปครับผมเลยยอมแพ้
Deep down, what matters most to us is the purpose Gaia gave us, to eliminate the Visbane.
เออแต่เป้าหมายหลักของเราก็คือสิ่งที่กายให้เรามาครับผม คือจัดการเวสบอร์น อ่า I should protect human emotion into the war อ่าฮะ between ก็คือสรุปก็คือ น้องเขากำลังจะบอกว่าตัดความรู้สึก ของมนุษย์ไปซะในระหว่างสงครามระหว่างเรากับไวรัสเนี่ย
My only responsibility is to help you become a good administrator.
อืม
I'm afraid you'll have to find the answer to this question yourself.
เรื่องคำตอบของคำถามนี้คงต้องหาเองครับผม สิ่งที่ชูทำได้คือ สอนให้เราเป็นผู้นำที่เข้มแข็งครับผม ก็จบไปครับผม มา เดี๋ยวก่อน นี่มันโปรล็อก นี่ตอน2 1 2อ่ะฮะ นี่คือ เราจบกันไปตรงนี้ใช่ไหมไอเนี้ย1-2เพราะมันปลดล็อกกระจะปองได้ตรงนั้น มา อย่างนั้นก็มาเริ่มตรงที่1-3กันเลยครับผม โอ้โหนี่มันมี13เลยเหรอ โอ้
I'm gonna crush you, smash you, crack you all!
ไอ้นี่ก็ข่มขู่ไปเรื่อยเนาะ
Error, error.
อ๋อเปล่า
Operations failed. Operations failed.
ก็คือไอ้หุ่นยนต์นี่มันบ้าคลั่งเนาะโจมตีมนุษย์ ไอ้หน้าจระเข้นั้นก็มาจัดการไอ้หุ่นยนต์ครับผม ไอ้นี่ก็บอกว่าโอ้ ระบบปฏิบัติการล้มเหลว
All done, Pops. Aren't I the friggin' <clears throat>
เรียบร้อยเสร็จ ฉันสุดยอดมากเลยใช่ไหม <coughs> Finish speaking when a heavy punch smash on top of his head ครับผมก็คือยังพูดไม่ทันจบเลยครับผมก็โดนเคกะโหลกก่อนแล้ว
You hot damn dumbass! None of this would have happened if you didn't leave your post without permission!
อ่าฮะ ไอ้บ้าเอ๋ยเรื่องทั้งหมดนี้คงไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดนายไม่ทิ้งจุดเฝ้ารักษาความปลอดภัยนะ เออ
I heard quite a few shouts over there just a moment ago. I'll bet some of them headed to Eugene.
อ่าฮะ คือฉันได้ยินเสียงตะโกนมาจากฝั่งนู้นเหมือนกัน คิดว่าพวกนั้นคงไปหายูจีนแล้ว
I told you to make sure these things didn't get out! You can't even follow simple directions!
เออ
Useless trash!
ครับผม นายนี่มันขยะจริงๆ ฉันบอกนายกี่ครั้งกันแล้ว นายนี่ฟังคำสั่งง่ายๆก็ไม่เป็นเนาะ เออ โถ
Boss Ollie, the west side is all cleared up.
อ่าฮะ ฝั่งตะวันออก
But
เคลียร์แล้วครับผม แต่ว่า
But what?
อะไร อีก
It's already a shit show. How can it get any worse?
อือฮึ
We took stock of the number of AGI mechas, and it seems we are missing one of those that ran out of the factory.
เรียบร้อยครับผม มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งหนีออกไปได้
What?
When I was clearing things up earlier, I saw two people with press passes suppressing the AGI mecha. Maybe they took it.
อ่าฮะ ก็คือตอนที่กำลังทำความสะอาดอยู่นี่นะ เจอคนสองคนที่มี การ์ดของบริษัทอะ ดีไม่ดีนะ ไอ้สองคนนี้อาจจะเป็นคนเอาหุ่นยนต์พวกนี้ไป ก็ได้
Well, what the hell are you doing just standing around? Stop them!
เฮ้ย แล้วนายทำบ้าอะไรยืนอยู่นั้นเนี่ย ไปหยุดพวกมันดิ มาตอนที่4
Here is the information you wanted, Miss Shu. Some files have been damaged, so fixing them took a while, but now you'll be able to view them. No problem.
อ่าฮะ ก็ครับผมนี่คือข้อมูลที่อาเจชูต้องการเนาะ ถึงแม้ข้อมูลนี้จะถูกพี่สาวตัวเองลบไปเลยยากที่จะกู้คืนมาแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
Good job, Hoder.
เยี่ยมมาก
You're welcome. Happy to help.
ฮะ อือฮึ
Miss,
What's up?
อืม
I want to ask you something.
อ่าฮะ
If I want to give someone a gift, what should I get? I'm not
เรียบร้อยนี่มันนอกเรื่องเฉย
good at stuff like this.
ก็คื อพอส่งข้อมูลไปให้แล้วใช่ไหม ชูก็ขอบใจโฮเดอร์ครับผม แล้วโฮเดอร์ก็แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วจู่ๆน้องเขาก็เปลี่ยนเรื่องเฉยๆว่าถามว่าถ้าเกิดจะให้ของขวัญใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องทำยังไงครับผม หาอะไรดี
Well, it depends on the preferences of the person you're giving it to.
แล้วแต่คนนะ
True.
จริง
But recently, someone who likes to listen to music lost her headphones.
อ๋อ
So if it's a person like her, she'd probably like a new pair, I guess.
อ่าฮะ ดูเหมือนว่าชูจะรู้นะว่าโฮเดอร์ต้องการที่จะซื้อของขวัญให้ใครเนาะ น้องเขาเลยบอกว่าไอ้คนนั้นอ่ะมันเพิ่งเสียหูฟังเพลงไป เพราะฉะนั้นซื้ออันใหม่ให้ก็คงจะดี
Hmm.
Headphones. I got it!
Headphone ครับ ผม ขอบคุณครับ
Thanks, Miss Shu.
Huh? You're here too, Hoda.
อ้าว โฮเดอร์เธอก็มาอยู่นี้ด้วยเหรอ ฮึ
I'm fine now. You can carry on.
เออฉันไม่เป็นไรแล้ว เธออยากทำอะไรก็ทำต่อไปเลย
Uh-huh.
เออ
So, what did Hoda talk with you about?
เราคุยอะไรกันเหรอเมื่อกี้เนี่ย
She was just giving me some data.
อ๋อเธอแค่ให้ข้อมูลฉันเอง
Is that so?
อย่างนั้นเหรอ
Then why run away when she saw me?
ทำไมเธอถึงหนีออกไปอย่างนั้นล่ะตอนที่เจอฉัน
Probably because you upset her recently.
น่าเธออาจจะทำให้น้องสาวโมโหหรือเปล่าช่วงหลังๆมาเนี่ย
What? Really?
จริงดิ
I'm just guessing.
แค่คิด เฉยๆ
You should ask her yourself later.
เดา เออทำไมไม่ไปถามเธอล่ะฮึ
Let's get back on topic. What do you need from me?
เออเราออกนอกเรื่องกันมากเกินไปแล้วต้องการอะไรจากฉันฮะ
Zenkibo and Apollo are back. Looks like that intel was correct.
อือฮึก็น้องโลลิกับอพอลโลกลับมาแล้วครับผมข้อมูลที่เราได้มาถูกต้อง
In the morning news, all media in New Hansa said everything went smoothly. Looks like Spielt bribed them all.
อืมก็คือข่าวช่วงเช้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะดูเหมือนว่าพวกนี้มันจะไอ้บริษัทนี้จะให้เงินใต้โต๊ะนะกับไอ้นี่กับบริษัทข่าว
They also brought back something amazing. It's with the Cryptics now.
อ่าแล้วพวกเขายังได้เอาของสุดยอดกลับมาด้วยอยู่ๆมันไปอยู่ในส่วนไอทีแล้ว
Got it. I'll go right now.
โอเคเข้าใจละ
This is...
มันพูดว่า
The transistor in the energy source has been modified. An unstable core containing Bane energy was implanted, so it moves like a Visbane when it operates.
ฮะ has been modified เหรอก็คือไอ้แร่เนี่ยถูกพัฒนาปรับแต่งเออมันพอถูกปรับแต่งใช่ไหมทำให้แร่เนี่ยมันไม่เสถียรอ่าฮะ Bond energy has been so it move like a Wisbon when it's อ่าฮะ operate ครับผมก็คือพวกนี้พอถูกปรับแต่งใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เสถียรทำให้เอ่อระบบปฏิบัติการผิดพลาดไปเลยทำให้ทำพอถูกเปิดใช้งานใช่ไหมก็เลยทำตัวเหมือนกับพวกวิสบอลครับผม
So it's an AGI mecha that's been corroded by a Visbane?
อือฮึคือถูกไวรัสแทรกซ้อนนี่เอง
No. The control over the Bane energy in this core is fascinating.
ไม่
It's right on the edge of turning into a Visbane. Looks like it's intentionally adjusted.
อ๋อเหรอไม่ได้ถูกแทรกแซงครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่ามีใครบางคนจงใจที่จะทำให้พวกนี้เป็น Wisbon เลยครับผม
Can this sort of modification be reproduced on an AGI mecha after production?
อืมก็คือเรื่องอย่างนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่า
Can't be sure. We'll have to do some experiments to find out.
ไม่รู้สิต้องลองทดสอบดูนะ
Then Okuninushi, can you...
เออเออ
No, I have other research to do.
อ้าวก็คือน้องเขาไม่อยากทำเรื่องนี้ครับผมน้องเขามีเรื่องต้องทำอย่างอื่นอยู่
Jeez, could you refuse us any quicker?
ครับผมปฏิเสธอย่างรวดเร็วเลย นะ
I remember correctly, you promised to help with all necessary research if you didn't have to participate in the missions.
อา <chuckles> เรียบร้อยครับผมแบล็กเมลกันทันที ชูบอกว่าอ้าวถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดเธอบอกว่าเธอจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดเธอไม่จำเป็นต้องไปลงภาคสนามไม่ใช่เหรอฮึ อืม ครับผม The young girl arm on her cheek and look away
Shu, don't force it.
ครับผม
It's okay.
อือฮึน้องเขาไม่พอใจสักเท่าไหร่เนาะเออบอลก็บอกว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเกินไปอย่าเยอะอย่าเยอะชูบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร
Oh, about your research budget for next quarter, which was rejected before. We discussed it afterwards, and it is not unnegotiable.
เรียบร้อยโยนเหยื่อไปให้เต็มๆครับผมก็บอกว่าก็คือน้องเขาขอเงินเพื่อพัฒนาไม่ใช่ดิขอเงินเพื่อก็พัฒนานั่นแหละพัฒนาการวิจัยเนาะเออตอนแรกถูกปฏิเสธครับผมแล้วชูบอกว่าเออคุยกันแล้วนะสามารถมาคุยกันได้นะเรื่องเนี้ยเอออืม อือฮะครับผมก็แบบว่าน้องเขาก็แบบว่าก็ทำเป็นแบบไม่ตื่นเต้นอะนะแต่ว่าเห็นเลยว่าตื่นเต้นครับผม
An increase in budget is possible for members with outstanding performances, but Okuninushi, your performance now is a little.
ครับผมก็คือการที่จะเพิ่มเงินให้กับการ research ของกับ research เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้เออแต่ว่ามันทำได้สำหรับคนที่ มีผลงานดีเด่นเท่านั้น แต่ว่าผลงานของน้องเขาตอนนี้ไม่ค่อยดีเลย
I'll do it.
น้องจะทำครับผม เรียบร้อย เสร็จ
You are not allowed to come in. There are other secret projects in here.
อ๋อ ก็คือนะ ก็ชูกับบอลก็อยากจะเข้าไปในห้อง research ของน้องเขาเนาะน้องบอกเข้ามาไม่ได้ครับผมมีของอย่างอื่นด้วย เออ ไม่อยากให้ใครเห็นเป็นความ ลับ
All right, all right.
โอเค อ่าฮะ ปิดประตูอัดหน้าเรียบร้อย
Secret projects. Is she talking about that auto onion cutter bun bun or something?
<laughs>
Who knows? Odin said to put up with Okuninushi's research. Maybe she'll surprise us one day.
อือฮึ ก็นะ ประมาณว่าน้องเขากำลังทำวิจัยเพอร์เจอร์อยู่ครับผมในสายตาสองคนนี้ แต่น้องก็บอก แต่ว่าโอดินบอกว่า เอ้ย งานวิจัยเหล่านี้อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผม มันตอนที่4ป่ะ โอเคมา ไปดูตอนที่5กัน อ่าฮะ เจอเศษชิ้นส่วนจากไอหุ่นยนต์ที่เราไปกระทืบมาเนาะ
Ugh, it stinks.
เหม็นน่ะ อือฮึ Bird smell ครับผมไอหุ่นยนต์เนี่ยแบบมีส่งกลิ่นเหม็นมากเลยนะอ่าฮะ And still haven't adjust I look like or she has to show it with a โอ้โห ก็คือสภาพของไอหุ่นยนต์นี่เหมือนถูกทรมานมาเลยครับผม
Eliminate intruders.
ทำจัดการผู้บุกรุก
As you can see, though I managed to do it, the changes caused by removing the Bane energy from the inhibition system were pretty extreme. I'd like to find the equilibrium point again and put it back, but that would take a lot.
ก็คือมันถูกปรับแต่งมาจนแบบไม่เสถียรอ่ะ อยากจะหาจุดเสถียรก่อน
So, even if it's technically possible, since Spielt cares more about mass production, they definitely just choose to produce another, right?
อือฮึก็คือในเมื่อพวกนั้นไอ้บริษัทนี้มันสนใจแค่การผลิตไอ้หุ่นยนต์เหล่านี้เป็นจำนวนมาก อือฮึ They would definitely just choose to produce another ก็คือพวกนั้นมันก็ต้องสร้างตัวใหม่ขึ้นมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
Glory To Spiel.
อ่าฮะ ก็ชื่อบริษัทนอสเฟียลจงเจริญฮะ กลึก แฮมเบอร์โอ้โหน้องเอาขวานทุบไปหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ค้อนทุบไปหนึ่งดอกครับผม โอ้
Yeah, we got it already.
อ่าฮะน้องบอกเอ้ยรำคาญเข้าใจแล้ว
DNS 231407CM. This AGI Mecha serial number was produced a year ago.
อืม
In other words, Spielt started making these at least a year ago.
อ่าฮะก็คือจากบาร์โค้ดของไอหุ่นยนต์ตัวนี้ไอหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ1 ปีที่แล้วแสดงว่าไอบริษัทนี้ได้สร้างหุ่นยนต์เหล่านี้อย่างน้อยๆ1 ปีแล้ว
So, the anonymous tipster was trying to lead us to this.
ก็คือคนที่ผู้หวังดีให้ข่าวมาเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ถูกนำให้เรามาเจอกับสิ่งเหล่านี้ครับผม
An informer? Could it be someone on the inside?
อืมเดี๋ยวก่อนนะหนอนของบริษัทนี้หรือเปล่านะเออ
No clue. But if it's about Visbanes, we must do something.
อืม
Balder, can you take care of this?
อ่ะฮะเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่ให้ข่าวเราเป็นใครแต่ถ้าเกิดมันเกี่ยวกับวิสบอลแล้วก็เราต้องจัดการมันครับผมหาข้อมูลให้หน่อยดิ อืม
Got it. I'll go and make preparations right now.
ได้เลยฉันจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้อือหือผมเหนื่อยแล้ววะ <laughs> เออโอเคครับผมไม่ไหวแล้วจริงๆโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเราไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ